ถ้าบังเอิญว่าคุณเนี่ยได้ไปเห็นลูกบอลไฟฟ้าปริศนานะครับที่มันส่องแสงอยู่ในสถานที่ต่างๆในที่มืดในป่าสิ่งแรกที่คุณควรทำเนี่ยนั่นก็คืออย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาดครับไม่ใช่ว่าเพราะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรต่างหากเพราะว่ามันสามารถเป็นอะไรก็ได้ครับที่ทุกคนจะได้ยินจากในคลิปต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth นะครับอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการ Mafung Story ซีซั่นสองอีกเช่นเคยครับผมเย้ อ่าทุกคนครับในวันนี้นะฮะสืบเนื่องมาจากคลิปปริศนาที่มันค่อนข้างเป็นไวรัลมากในอินเทอร์เน็ตนะครับมันเป็นคลิปของลูกบอลไฟปริศนาแปลกประหลาดที่หลายๆคนเนี่ยพยายามหาคำตอบว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึ่งต้นฉบับต้นตอของเรื่องเนี่ยมันก็มาจากคลิปที่ทุกคนเห็นต่อไปนี้นะครับมันดูเหมือนกับเอ๊ะมันเหมือนเออประตูไปสู่มิติอื่นหรือมันเป็นลูกบอลลูกบอลไฟฟ้าหรือว่าอะไรและข้อมูลที่นิกรวบรวมมาในวันนี้เนี่ยมันมีทั้งในแง่มุมของตำนานความเชื่อแล้วก็ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ครับผมน่าสนใจมากๆเลยครับลูกบอลปริศนานี้มันจะเป็นอะไรกันแน่ถ้าหากว่าใครที่อยากรู้อยากหาคำตอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่พิมพ์คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กับนิกแล้วก็ทีมงานน้องๆที่ตัดต่อแล้วก็หาคอนเทนต์ด้วยนะครับอ่าถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปฟังเรื่องราวของ Lightning Ball หรือว่า Centara Light กันได้เลยครับผม ใน part แรกนะครับเราจะมองไปตามมุมมองของตำนานความเชื่อนะครับโดยที่ไม่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์มันมีตำนานมากมายเท่าที่นิกสืบค้นมาครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเจ้า Lightning Ball ตามความเชื่อพื้นฐานของแต่ละที่อย่างเช่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับที่เราคุ้นตาคุ้นหูกันนะครับชาวไทยแล้วก็ชาวลาวของเราเนี่ยอาจจะมองว่าเจ้า Lightning Ball นี้นะฮะมันคล้ายกับ บั้งไฟพญานาคครับซึ่งปรากฏการณ์ปริศนานี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำโขงนะครับชายแดนระหว่างไทยแล้วก็ลาวโดยที่บั้งไฟพญานาคนี่นะครับมันจะมีลักษณะที่คล้ายกับลูกไฟสีแดงมีขนาดตั้งแต่ประกายไฟเล็กๆนะครับไปจนถึงกับขนาดลูกบาสเกตบอลใหญ่ๆพวกมันลอยขึ้นจากผิวน้ำอย่างรวดเร็วครับความสูงเนี่ยเรียกได้ว่า สองถึงสามร้อย เมตรก่อนที่มันจะหายไปในอากาศปรากฏการณ์นี้เนี่ยเชื่อกันว่าเกิดจากพญานาคนะครับหรือว่านาคซึ่งเป็นงูยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้แม่น้ำโขงนั่นเองครับหรือว่าถ้ามองให้มันดูหลอนดูลึกลับกว่านี้นะครับ ตามคอมเมนต์ที่นิกได้มาเนี่ยหลายคนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับมองว่าเจ้า Lightning Ball เนี่ยมันอาจเป็นผีชนิดหนึ่งครับที่หลายๆคนน่าจะพอจะเดาออกใช่ไหมครับเจ้าลูกบอลไฟนี้เนี่ยอาจจะเป็นผีกระสือครับที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีใช่ไหมฮะตามตำนานเรื่องเล่านะครับกระสือเป็นผีชนิดหนึ่งของไทยลาวหรือว่าแม้แต่กัมพูชาพม่านะครับก็มีกระสือเหมือนกันเวลาออกหากินนะครับกระสือหรือว่าผีชนิดนี้เนี่ยเขาจะลอยไปโดยที่จะมีหัวลอยไปกับไส้ซึ่งหลายคนที่เห็นในที่มืดก็จะเห็นแสงไฟที่เป็นสีแดงสีเขียววูบวาบอยู่ตามพุ่มไม้เพราะว่าเขาว่ากันว่ากระสือเนี่ยจะกินของสกปรกแล้วถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กระสือก็ได้มันอาจจะเป็น Lightning Ball หรือว่า Centara Light ที่นิกจะพูดต่อไปนะครับในเวอร์ชั่นของมุมมองทางวิทยาศาสตร์ครับหลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยพี่นิกมันมีแค่นี้หรอไอ้พวกตำนานที่มันดู dark dark ดูสยองขวัญเนี่ยมันมีผีที่มีดวงไฟมันมีแค่กระสือหรออยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคนรู้จักผีโพงไหมครับผีโพงนั้นเป็นผีตามความเชื่อของภาคเหนือผีโพงเนี่ยเกิดจากผู้ที่เล่นไสยศาสตร์ด้านมืดนะครับและไม่สามารถควบคุมพลังงานหรือว่าอำนาจไสยศาสตร์ของตัวเองได้หรืออีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็บอกว่าผีโพงนั้นเป็นว่านชนิดหนึ่งของไทยครับเป็นว่านโบราณที่มีชื่อว่าว่านผีโพงซึ่งมีสีขาวมีรสชาติที่ฉุนร้อนและเมื่อแก่นะครับจะมีธาตุประหลอดลงกินครับผมทำให้เกิดแสงส่องสว่างที่เหมือนกับแสงของแมงคาเรืองซึ่งเอาจริงๆเนี่ยนี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับว่ากันว่าผู้ที่เป็นผีโพงนะครับในเวลากลางวันเนี่ยเขาก็จะเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปแต่ตกกลางคืนเนี่ยจะกลายเป็นผีโพงที่สามารถสังเกตได้จากมีแสงสว่างส่องในรูจมูกตอนกลางคืนซึ่งหากมองไกลๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าแสงนี้อาจจะเป็น lightning ball ได้หรือเปล่าอ่ะความเชื่อเรื่องผีทางฝั่งไทยจบไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีความเชื่อทางเรื่องผีเนี่ยของประเทศอื่นๆอีกมากมายเลยครับผมอย่างเช่นทางฝั่งยุโรปนะครับโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะฮะเขาเชื่อว่า Lightning Ball นั้นคือภูตวิญญาณเร่ร่อนหรือที่เรียกว่า Will o' the Wisp ซึ่งคอยหลอกล่อให้ผู้คนนะฮะหลงทางกลางทุ่งหญ้าหรือว่ากลางป่าในยามค่ำคืนบ้างก็เชื่อว่าเป็นผีไฟครับหรือว่าดวงวิญญาณของคนที่ตุยจากไปแล้วโดยที่ไม่ได้รับการฝังหรือว่าทำพิธีนั่นเองในรัสเซียครับก็มีความเชื่อเกี่ยวกับลูกบอลไฟเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าไอ้ลูกบอลไฟหรือว่า Lightning Ball นี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานปีศาจหรือว่าอาคมของพ่อมดแม่มดที่ปล่อยอาคมใส่ผู้อื่นครับไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างครับผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อว่าลูกบอลไฟนั้นอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮิโนทามะหรือลูกไฟวิญญาณเพราะมีความเชื่อว่าลูกไฟนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ที่ใกล้ตุยหรือว่าเป็นยูเรที่กำลังจะออกจากร่างแหมนึกถึงการ์ตูนเรื่องชาแมนคิงเลยนะครับซึ่งถ้าใครที่ทันเนี่ยคุณไม่เด็กแล้วนะฮะในจีนครับผมก็มีความเชื่อถึงเรื่องลูกบอลไฟเหมือนกันครับพวกเขาเชื่อว่าลูกบอลไฟนี้เนี่ยเป็นหยางพลังหรือว่าพลังวิญญาณ หรือในบางตำราบางพื้นที่เนี่ยก็เชื่อว่าลูกบอลไฟนี้เป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดครับ แต่ว่าในบรรดาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะฮะที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนี้เนี่ยก็บอกว่า Lightning Ball นี้เนี่ยอาจจะเป็นโดรนสำรวจของเอเลี่ยน เป็นประตู teleport ที่เชื่อมไปยังมิติต่างๆ เลยก็ได้นะครับแหมก็จินตนาการกันไปใหญ่เลยนะฮะอ่ะมองในแง่มุมของตำนานความเชื่อที่ไม่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมครับ เราไปมองกันในมุมของทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง เจ้าบอลนี้นี่นะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากมากๆ ถามว่ามันมีจริงไหม มันมีจริง และมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ด้วยครับ มันจะเป็นลูกบอลไฟฟ้าที่ลอยได้เองในกลางอากาศนะครับ ซึ่งขนาดของมันเนี่ยจะมีขนาดเล็ก ๆ หรือว่าใหญ่เท่ากับลูกเทนนิส มีสีน้ำเงิน แดงส้ม ซึ่งลอยช้าๆ อยู่กลางอากาศ คล้ายกับว่ามันมีชีวิตเลยครับ แล้วเจ้าบอลนี้นะครับ มันมักจะเกิดขึ้น ก่อนหรือหลังที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ในบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงฟู่ฟู่หรือว่ากลิ่นของกำมะถันด้วย ถ้าหากว่าคุณโชคดีบังเอิญไปเจอมันเข้านะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยวิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างละเอียดหรือว่าฟันธงว่าเจ้าบอลไฟฟ้านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร แต่ว่ามันมีการสันนิษฐานนะครับว่ามันอาจจะเกิดจากการเก็บพลังไฟฟ้าพลาสมาหรือปฏิกิริยาเคมีของธาตุในดินครับ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะโชคดีที่ไปเห็นมันเข้านะครับ แต่นิกขอเตือนนะฮะว่าตามข้อมูลที่นิกได้มาเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะครับ อย่าเข้าไปใกล้มันเด็ดขาด เพราะว่าจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ของจอร์จวิลเฮมริชแมนนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ได้ถูกลูกบอลไฟฟ้าของเขาที่เกิดขึ้นระหว่างทำการทดลอง พุ่งชนบริเวณศีรษะจนสู่ขิตจากโลกนี้ไปเลยครับ ไว้อาลัยให้กับริชแมนด้วยนะครับ ซึ่งขอสรุปว่ามันอันตรายมากๆจริงๆครับ อ่ะย้อนกลับไปที่ต้นคลิปนะครับ ต้นตอของเรื่องนี้เจ้าคลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะฮะ มันไม่ใช่ทั้งกระสือ มันไม่ใช่ทั้งเอเลี่ยน ประตูมิติ หรือไม่ใช่แม้กระทั่งลูกบอลไฟฟ้าหรือว่า Central Light Lightning Ball เลยครับ แต่สิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า digital art หรือว่าการใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี จี หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งทำคลิปออกมาสวยๆ หลายๆ คลิปเลยครับ เป็นปริศนากระจายอยู่ทั่วอินเทอร์เน็ต หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วพี่ไปรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันคือ digital art จริงๆ มันอาจจะเป็น Lightning Ball หรือว่าบอลไฟฟ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ได้ นิกเนี่ยลองไปสืบมาแล้วครับ เพราะว่าเจ้าของช่องนี้ใน TikTok นะครับเขาก็เขียนไว้ชัดเจนแล้วครับว่าคอนเทนต์ของเขานะครับ คลิปวิดีโอของเขาเนี่ยเป็น digital art มีหลายคลิปสวยๆ ตื่นตาตื่นใจทั้งนั้นเลยครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปเยี่ยมชมช่องเขาได้นะครับ เดี๋ยวนิกจะแปะ ชื่อช่องเอาไว้ให้นะฮะ อ่ะด้วนครับและนี่คือเรื่องราวของ Lightning Ball นะครับ หรือว่า Central Light ลูกบอลไฟปริศนาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะสนุกสนานกับเรื่องราวที่นิกแล้วก็ทีมงานเนี่ยหาข้อมูลมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ถ้าชอบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย ส่วนใครที่ดูกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ หนึ่ง ล้าน sub เต็มที่แล้วครับ จะทันสิ้นปีไหม อ่าแล้วพบกับเรื่องราวปริศนาดำมืดนะครับตำนานลึกลับหรือว่าเรื่อง dark dark สยองขวัญแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ